วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ต้นมะละกอเนี่ยครบ สาม เดือนกับอีก สิบสาม วัน นะคะ สาม เดือนกับ สิบสาม วัน นี่ค่ะ กำลังมีดอกเลยนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่าง จะติดหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ สาม เดือนกับ สิบสาม วัน นี่ สี่ต้นนะคะ นู่นอีกสองต้นนะ กำลังจะสมบูรณ์อยู่ แต่เชื่อแน่ค่ะ สองต้นนี้นะ แง่ๆเลย ยังไงยังไงก็ดก เพราะว่าเขาสมบูรณ์ค่ะ รากเขาเนี่ยนะใหญ่ ต้นเขาใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ดูแลเสมอค่ะ นะ ดูแลต้นยงต้นหญ้าเนี่ยถอนไม่ให้มันมีนะ เนี่ยค่ะ กำลังจะมีดอกนะคะ หวังไว้ว่าจะดกเหมือนปีที่แล้วนะคะ หวังไว้ว่านะคะ ถ้าดกก็ดีค่ะ ดกคือสวยงามอ่ะ พี่ก็ไม่มีอะไรหรอก นะ ไอ้ขายได้นะมันไม่กี่ร้อยบาทหรอก กี่ไม่กี่สตังค์ด้วยนะ นี่มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ใบเนี่ย อืม ไม่เป็นไร กอนี้ก็สามต้นนะคะ นี่ค่ะ กอนี้ค่ะ สามต้น เนี่ยกำลังจะมีดอกเหมือนกันค่ะ แหลค่ะ ต้นไม้สมัยนี้ค่ะ ติดลูกเร็วค่ะ เหมือนคนค่ะ ผสมพันธุ์กันเร็ว อายุ สิบสามสิบสี่ ปีเนี่ย เริ่มจะมีท้องกันแล้วนะ ไม่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน เนี่ยชีวิต คนก็เหมือนต้นไม้ ต้นไม้ก็เหมือนคนป๊าด ดูดู ดูพริกต้นนี้สิคะ ดู ดู ดูความดกของมันนะ กินไม่หวาดไม่ไหวฮะ แค่ต้นเดียวเนี่ยฮะ โอ้โห อ่ะ รู้สึกจะมีมด เนี่ย ต้นเล็กค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้นเล็กต้นน้อยดูซิว่ามันจะมีไหมลูก มันก็คงจะมีแบบกระกระปอดกระแปด กะเพรางามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เคยได้ตัดเอาไปผัดเลยเนี่ย ว่าจะหาหมูมาเหมือนกัน เอามาลองผัดเองนะ ผัดแห้งๆนะคะ ให้อร่อยอร่อย เนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ มะละกอ เนี่ยค่ะ ใกล้บ้านนะคะ เนี่ย ใกล้ประตูข้างหลังเนี่ย ประตูนี้เดินไปทะลุไปประตูหลังบ้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อีกสองต้น อีกกอหนึ่งนะคะ กลุ่มหนึ่ง กำลังงามค่ะนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สิบสี่ต้นค่ะ ทั้งหมดตายไปต้นหนึ่งแล้วค่ะ ตายไปตรงนู้น ตรงนู้นต้นหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ เหลือกี่ต้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีลูกก็แล้วกัน อีกหน่อยก็จะเป็นสวนมะละกอแล้วค่ะ ดูสิ ต้นหญ้าเขียวชอุ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดัดแปลงจากสนามหญ้าให้เป็นสวน เนี่ยค่ะ สวนมะละกอ ประมาณสักสามสี่เดือนก็จะมีใบมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะคลุมกับสนามหญ้านี้แล้วค่ะ สนามหญ้าเนี่ยความกว้างหกเมตรนะคะ ลึกเข้ามาเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยลึกเข้ามาเนี่ย สิบเมตร หกคูณสิบ ดูสิ เพื่อนฝูงมาจากกรุงเทพมาถามบอกพี่อ้อย จะมีตรงไหนเขาขายมั่งสี่ห้าไร่จะซื้อ ไอเราก็บอกนู่นมีอยู่แถวไซโยกอะค่ะ แถวบ่อพลอยมี นะ แต่แถวนี้ไม่มีแล้วค่ะ ไม่แล้วก็ไม่มีใครขายด้วย นะ มันแพงค่ะไร่หนึ่งสองสามล้าน เนี่ยยิ่งติดถนนของพี่เนี่ยนะไร่หนึ่งประมาณห้าล้านนะคะ นู่นข้างนอกเนี่ยเขาซื้อนะ ตอนนี้มีคนขอซื้อห้าล้านนะต่อไร่หนึ่งนะเขาไม่ขายนะต้นไม้ใหญ่ๆนู่นนะต้นสัก เขาไม่ขายค่ะ ห้าล้านเขาไม่ขาย เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้แล้ว เขาปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้เองไม่ได้มาพัฒนาอะไรเลย แต่เขาก็ซื้อเอาไว้ เขาบอกมันไม่มีจะจะซื้ออีกแล้ว ก็จริงค่ะแถวเนี้ยนะเขาขายไร่หนึ่งห้าหกล้านบาท บางที่เป็นสิบล้านค่ะ ริมถนนนะคะ ไร่หนึ่งสิบล้าน เนี่ยค่ะ เนี่ยไร่เนี่ยค่ะ เนี่ย หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะเขาขอซื้อห้าล้านแหมพี่จะได้ค่าในหน้าบ้างนะเขาบอกเขาไม่ขาย อืมอดไปเลย ถ้าเขาขายเราพอจะได้ค่าในหน้ามั่งไว้กินมั่งเนาะเออจริงนะ อืมไม่ขาย คนรวยค่ะ เนี่ยที่ทางมีแต่คนรวยเขาซื้อเอาไว้ นะไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยที่ตรงนี้ไร่ข้าวโพดเนี่ยนะมีอยู่หกไร่นะคะตรงนี้นะไร่เลยไปถึงนู่นน่ะนะ แต่ไม่ใช่หกไร่ตรงนี้นะหกไร่คือไร่เขาทำเป็นไร่ข้าวโพดแต่ว่ามันลึกเข้าไปอีกเขามีอยู่ประมาณแปดสิบห้าไร่ ลึกเข้าไปจนถึงแม่น้ำค่ะเจ้าของเนี่ยเขามาสร้างบ้านราคาเป็นหลายสิบล้าน นะเป็นร้อยล้านนะคะอยู่ริมแม่น้ำนั่นนะคะอยู่ลึกๆเข้าไปนู่นน่ะดูเสาไฟแรงสูงที่เขาขอนี่ขอขยายเขตนะคะ เจ้าเดียวค่ะเขาขอขยายเขตเนี่ยหมดไปเป็นหลายล้านเลยที่เขาขยายเขตเนี่ยเขาคนรวยค่ะ เห็นขับรถมาราคาหลายสิบล้านผ่านหน้าบ้านพี่แทบจะทุกวันวันละหลายรอบด้วยนะ ตอนนี้ก็ทำบ้านเสร็จแล้วค่ะ บ้านเขาจะขนต้นไม้ป่ามาปลูกไว้นะในบ้านของเขาเยอะมากเลยนะคะเหมือนก็ทำเป็นกึ่งกึ่งรีสอร์ทแต่ไม่ใช่รีสอร์ทค่ะ เขาทำเอาไว้เพื่อที่จะต้อนรับเพื่อนๆมาจากกรุงเทพมาจากไต้หวันนะคะ ได้ยินข่าวว่าพ่อของเขาเป็นคนไต้หวัน ตอนนี้เขาก็มามรดกก็มาตกอยู่กับลูกชายนะ โอ้คนรวยเนี่ยทำอะไรก็ดี ในบ้านน่ะเนี่ยลึกเข้าไปข้างหลังบ้านพี่มีแต่คนรวย พี่ก็มีตรงนี้ร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้นละค่ะนะ เหลือเฟือค่ะทำไม่หมดแล้วค่ะ เดินก็ไม่หมดค่ะ ทำบ้านเกือบเต็มพื้นที่เหลือแค่นี้ค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ลงรถอีกนิดหน่อยนะคะหน้าบ้านก็มีกว้างค่ะ เนี่ยมี พี่ไม่ทำเนี่ยตรงเนี้ยให้มันให้มันแตกเยอะๆก่อน ให้มันแตกเยอะๆจนกระทั่งเดินไม่ได้แล้วพี่จะลื้อออกมา จะลื้อแล้วก็จะไม่ปูจะไม่ปูแบบนี้นะไม่จะทำสวน นะลื้อออกมาขุดออกมาแล้วจะเอาประตูเนี่ยทำใหม่ หรือทำสวนเลย ทำสวนโดยที่ไม่ต้องเอารถเข้านะ รถจอดไว้ข้างนอกได้นะคะ ไม่เป็นไร ทำทำเป็นเพิงหมาแหงนให้เขาก็ได้นะนี่ก็ยังเหลือเหลือที่เยอะแยะเลยนะคะข้างหน้า ลึกค่ะยังเหลือลึก ความกว้างเนี่ยรู้สึกว่าจะสามห้อง สามห้องก็สิบสองเมตรนะเนี่ย ความกว้างสามห้องลึกเข้ามาอีกประมาณสิบสองเมตรเช่นเดียวกัน นะเหลือเฟือ เนี่ยพื้นที่ที่จอดรถตรงนี้จะให้มันแตกเยอะๆค่ะเชิญแตกตามสบาย แล้วพี่จะทุบออกมาแล้วทำสวนเนี่ย ประตูตรงนี้จะรื้อออกรื้อออกแล้วทำประตูใหม่ตรงนี้ นะทำประตูใหม่แค่เดินเข้ามาแล้วเอามอเตอร์ไซค์จอดรถยนต์ไม่ต้อง ใครมีรถยนต์จอดข้างนอกไปเลย เอาแค่นี้ละค่ะนะ คุยไป เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะสนามหญ้าต่อไปก็จะเป็นสวนมะละกอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ ดูสิ